สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการให้น้ำนะครับ หลายคนนะครับ เเวลาผมให้น้ำเนี่ยผมชอบเปิดประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงหรือช่วงบ่ายๆ นะครับ หลายคนว่า ต้นไม้จะตายหรือเปล่า ต้นไม้จะเหี่ยวหรือเปล่า นะครับ จะมีปัญหาต้นไม้หรือเปล่า ตามวิชาการเขาจะบอกว่าหลังจากเที่ยงต้นไม้ก็จะไม่ปรุงอาหารต้องให้น้ำก่อนเที่ยง นะครับ มันก็มีในเรื่องของบางส่วนนะครับ แต่ว่าผมทำเกษตรนะครับ ผมทำเกษตรมาก็ได้ผลผลิตนะครับ ก็ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้โตนะครับ ในแปลงที่เราผลิตต้นกล้านะครับ ผมก็จะให้ประมาณเที่ยงนะครับ ต้นไม้ก็ไม่มีปัญหานะครับ หลักๆ ผมจะแนะวิธีในการให้นะครับ ก็คือน้ำทั่วไปเนี่ยนะครับ การเอาน้ำนะครับไปใช้เนี่ย หัวกะโหลกหรือว่าดูดเนี่ยครับ อย่าให้เหย่ลงไปลึกนะครับ ต้องลอยนะครับเราผมจะมีแกลลอนที่ลอยเอาไว้ นะครับ ให้หัวกะโหลกดูดน้ำเนี่ย ลงไปนะครับ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณห้าสิบหลายคนว่าน้ำร้อนมีปัญหาต้นไม้ไหม อพอเราลงไปเกินสามสิบเซนเนี่ยน้ำจะไม่มีความร้อนแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เราอย่าให้ลงลึกลงลึกเนี่ยมีปัญหาแน่เรื่องของคราบสนิมเรื่องของออกซิเจนข้างล่าง ครับเราลอยหัวกะโหลกหัวบัวนะครับ ไว้ประมาณเต็มที่ก็คืออย่าเกินเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ดูดขึ้นลงขึ้นลงก็อยู่ระดับเดิม น้ำที่ออกมาจะดีไม่มีปัญหาต้นไม้ครับต้นไม้จะไม่เจอกับน้ำที่เป็นคราบสนิมหรือสีดำอันนี้เราอยู่กันประมาณเที่ยงสามสิบหรือเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะเปิดโดยประมาณนะครับ เที่ยงตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับบางครั้งก็เปิดห้าโมงหกโมงมาเลยบางคนบอกว่าช่วงเย็นอย่าเปิดเพราะว่ามันไม่ได้ ต้นไม้ไม่ได้กินน้ำนะครับ แต่ว่า จากที่เราทำมานะครับ ช่วงอากาศร้อนเนี่ย ผมจะเปิดช่วงนี้นะครับ ก็ดูผลผลิตนะครับ เราก็ได้ผลผลิต นี่ครับออกดอก นะครับ ผลไม้ออกดอกฝั่งนู้นนะครับ เราก็ลดอยู่ประมาณนี้ก็ได้ผลผลิตออกดอกออกเยอะแล้ว แต่การให้นะครับ ไม่ใช่เราให้แบบแป๊บเดียวนะครับ เป็นการลวกอย่างนั้นนะครับ การให้เนี่ย เราจะต้องให้ระยะเวลานานหน่อย ช่วงนี้อากาศเนี่ยผมเดินเนี่ยอากาศมันจะร้อนอบอ้าวแต่พอเราเข้าไปอยู่ในโซนที่เราให้น้ำเนี่ย โอ้อากาศต่างกันมากเลยครับ มีความชื้น นะครับ มีความชื้นแล้วไม่อบอ้าวไม่ร้อน ต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาอบอ้าวเขาร้อนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหรือลูกนะครับแต่อบอ้าวเยอะเกินนะครับเขาก็จะบางครั้งนะครับ จะสลัดลูกสลัดดอก แต่พอมีอุณหภูมิอย่างนี้เข้ามานะครับ ช่วงที่มันร้อนมันพีคสุดเนี่ย นะครับ ความชื้นนะครับ ไม้ผลไม้บางชนิดนะครับ ความชื้นเนี่ยมีผลสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะให้นะครับ ประมาณ แต่ให้หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับแต่ถ้าให้เป็นช่วงอากาศไม่ร้อนผมก็จะให้สักครึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนเนี่ยดูนะครับว่าให้ช่วงอากาศร้อนเที่ยงเที่ยงเนี่ยผลไม้เราติดลูกไหม นี่ไม่ใช่เพิ่งให้วันนี้นะครับผมให้มาเป็นแปลงนี้สามปีแล้วประมาณนี้นะครับเนี่ยผลไม้เราติด ดกติดเยอะนะครับติดลูกใบไม่มีปัญหา ปลูกสองร้อยต้นไม่ตายแม้แต่ต้นเดียว นะครับไม่ได้มาซ่อมเลยครับแปลงนี้ยาคิดตันมองจัมโบ้แต่ทุเรียน ซ่อมไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของทุเรียน แต่นี้นะครับเนี่ยให้น้ำไปเลยนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ เนี่ยเราผมเดินอยู่ร่องเนี้ยร้อนแต่พอเราเดินเข้าไปในร่องกลางนะครับ ละอองน้ำนะครับช่วยของความชื้น อันนี้น่าจะมีอะไรเข้าไปอุด นะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ ให้ตอนเช้า ก็ได้ให้ตอนเที่ยงก็ได้ให้เย็นหรือให้ค่ำก็ได้บางครั้งผมกลับจาก ปิดร้านห้าโมงผมก็ขึ้นมาทุ่มหนึ่งผมก็มาเปิดน้ำตอนทุ่มหนึ่งถ้าวันไหนไม่ได้ให้ นะครับก็คือไม่มีตายตัวขอเรามีน้ำให้เขา นะครับเราให้น้ำเที่ยงดูพวกหญ้า นะครับพวกหญ้าก็ขึ้นอย่างดี นะครับดูข้างล่างนะครับแห้งอย่างนั้นนะครับหญ้าไม่ขึ้นแต่บริเวณนี้เราให้น้ำหญ้าเขียวดี นะครับการให้น้ำเนี่ยผมจะให้เนี่ยครับเที่ยง เที่ยงบ่ายเป็นต้นไป นะครับผลผลิตนะครับไม่ต้องห่วงขยายลูกอย่างเร็ว ให้ได้น้ำเถอะแต่อย่าให้แบบ นิดๆนะครับให้เป็นเยอะๆหน่อย มันจะช่วยทำให้ ต้นเนี่ย ได้น้ำอย่างเพียงพอนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอาน้ำไปลวกอย่างนั้นนะครับ นี่ครับแปลงนี้ดูนะครับหญ้า รอบที่แล้วหญ้าไม่ค่อยมีนะครับ เนี่ยรอบนี้หญ้าเต็มไปหมด พอในนี้เดินเข้ามานี่ยังไม่ให้น้ำยังมีความชื้นเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เพิ่งหว่านปุ๋ย นี่ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไอตัวสิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ดเพื่อเราบำรุงลูกหน่อย เดี๋ยวก็ต้องเปิดน้ำ นี่ครับลูกกำลังขยาย ลูกกำลังขึ้น แต่ว่าถ้าเจอร้อนมากก็ ไม่มีน้ำช่วยก็ไม่ไหวนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่เลยนะครับการให้น้ำ นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้อง เช้า ต้องให้เสร็จก่อนเที่ยงแต่ถ้าทำได้มันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเจอสภาพอากาศที่อุณหภูมิช่วงนี้ สามสิบแปดถึงสี่สิบ คุณให้เช้า เที่ยงบ่ายเนี่ยอบอ้าวแล้วก็แห้งเร็วดังนั้นนะครับมันก็จะมีปัญหาในช่วงของหลังบ่ายนะครับแล้วเราให้เที่ยงนะครับอย่างน้อยนะครับความชื้น อากาศนะครับมันก็ยังดีอยู่เนี่ย นี่ก็ชุดปลูกใหม่ นะครับในชุดปลูกใหม่ก็ให้เหมือนกันนะครับต้นไม้เรานะครับเขียวทั้งแปลงนะครับ เนี่ยครับให้มีน้ำนะครับ คุณจะให้เช้าให้เที่ยงให้บ่าย ให้ค่ำก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องมีกระบวนการจัดการนะครับ ถ้าเที่ยงคุณต้องเปิดนานนะครับ ช่วงเช้าบางทีมันมีหมอกมีอะไรอยู่เราก็เปิดไม่นานเพราะมันก็ชื้นแล้วนะครับ ช่วงค่ำนะครับ บางคนว่าไม่ได้กินอาหาร แต่ว่ากลางวันอ่ะอุณหภูมิสูงมากนะครับ บางครั้งให้น้อยเนี่ยพื้นที่ที่มีน้ำน้อยเนี่ยให้ช่วงกลางวันเนี่ยสูญเปล่านะครับ บางคนก็ต้องไปให้ตอนกลางคืนนะครับ เพื่อให้ดินเนี่ยมันชุ่มชื้น อันนี้เป็นสระน้ำอีกลูกหนึ่งครับสระนี้เราไม่ได้ดูดนะครับ เป็นสระสำหรับพักเก็บน้ำแล้วเราก็จะไปดูดข้างล่าง น้ำค่อนข้างจะเพียงพอดังนั้นการให้น้ำของผมคือผมจะให้นานอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงในแต่ละครั้งแต่ละรอบ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำดังนั้นก็คือการให้น้ำให้เที่ยงก็ไม่ผิดนะครับ ให้เย็นก็ไม่ผิด ให้ค่ำก็ไม่ผิด อยู่ที่วิธีการจัดการของสวนเราแล้วก็ผลไม้ชนิดไหน ตอนนี้ผมก็เปิดทุเรียนอยู่เหมือนกันนะครับ เที่ยง โอเคนะครับ นี่ก็คือพามาเรียนรู้นะครับ เรื่องของการให้น้ำผิดถูกยังไงนะครับ มันไม่มีข้อจำกัดนะครับ เราต้องไปศึกษาในแปลงของเราเอง บางครั้งนะครับ ดินเราเป็นดินทรายนะครับ กลางวันเนี่ยผิวมันจะร้อนรากต้นไม้ก็จะอยู่ไม่ได้ ดังนั้นการให้น้ำนะครับ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เช้านะครับพอไปเจอช่วงบ่าย ผิวทรายเราแห้งแล้ว ดินเราแห้งแล้วมันร้อนงั้นการให้น้ำก็ไม่ตายตัวนะครับ อยู่กับสภาพพื้นดินและปริมาณการให้น้ำโอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับผม